สวัสดีนะครับ วันนี้พวกผมมาอยู่ที่วัดเก้าแสนนะครับ วันนี้พวกผมมาทำ vlog กันนะครับ มาดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ วัดเก้าแสนเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ อยู่ติดริมฝั่งชายทะเลนะครับ ณ จุดนี้นะครับคือรอยพระพุทธบาทนะครับ จุดนี้นะครับคือจุดทำบุญแล้วก็ปิดทองลูกนิมิตนะครับ ทำบุญนะครับจะมีทำบุญตามวันเกิดด้วยนะครับ วัดเก้าแสนเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ อยู่ติดริมฝั่งชายทะเลนะครับ ในวันที่ผมไปนะครับ มีลมแรงแล้วก็คลื่นแรงนะครับ จุดบางจุดนะครับ ชายหาดนะครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เพราะคลื่นแรงนะครับ หลังจากนี้นะครับ พวกผมจะพาไปชมหัวนายแรงนะครับ ที่มาของหัวนายแรงนะครับ มีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งชื่อนายแรงนะครับ จะไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันกับเรือของนายแรงนะครับคลื่นซัดเรือของนายแรงจนเสียหายนะครับ นายแรงจึงจอดพักเรือที่หาดแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดสงขลานะครับ หลังจากนั้นนายแรงได้ทราบข่าวว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสร็จไปแล้วนะครับ นายแรงเสียใจมากครับ จึงสั่งให้ลูกน้องนะครับ เอาเงินที่ตัวเองนำมาไปไว้บนยอดเขาแห่งหนึ่งนะครับจำนวนเก้าแสน หลังจากนั้น นายแรงสั่งให้ลูกน้องตัดหัวตัวเองไปไว้บนยอดเขาแห่งหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับ นายแรงจึงได้กลั้นใจตายนะครับ ลูกน้องเลยจำใจตัดหัวของนายแรงนะครับ ไปวางไว้บนยอดเขา ภายหลังมานะครับ ที่แห่งนี้จึงเรียกว่าเก้าแสนนะครับ หลังจากนั้นเพี้ยนไปเพี้ยนมาจนกลายเป็นเก้าเส้งนะครับ จนถึงณปัจจุบันนะครับ หินลูกนี้นะครับ มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครผลักหินลูกนี้หล่นลงได้นะครับ จะเป็นลูกหลานของนายแรงนะครับ
เราจะพาไปดูข้างล่างวัดเขาเก้าแสนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ มองออกไปก็จะเห็นเกาะหนูเกาะแมว ที่นี่นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมากมาย และอีกเหตุผลที่สำคัญทำให้วัดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยว เป็นเพราะว่าวัดตั้งอยู่บนยอดเขา ที่ติดกับแหลมสมิลา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของสงขลา นอกจากจะได้ไหว้พระแล้วยังเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลย สามารถมองเห็นหาดสมิหลาได้อย่างชัดเจน เห็นนางเงือกเกาะหนูเกาะแมว น้ำทะเลสีคราม สดใส ลมพัดเย็นใจ และเป็นเวลายามเย็น จะได้เห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยที่สุด วัดเขาเก้าแสนจึงเป็นที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย